สวัสดีตอนเช้า ค่ะทุกคน Good morning วันนี้นะคะวิวจะพาทุกคนนะคะ มาดูชีวิตประจำวันของวิวกันในวันนี้นะคะไปดูเลย
สวัสดีตอนเช้าอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ก็ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียม stream เลยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ location ใหม่นะคะ คือตอนแรกอยู่ห้องครัว ตอนนี้ย้ายมาอยู่ห้องนอนแล้วนะคะ เพราะว่าโดนด่ามาประมาณ หก รอบได้เออก็เดี๋ยววันนี้นะคะวิวจะพาทุกคนไปดูวิถีชีวิตของสตรีมเมอร์แบบวิวกันว่าจะน่าตื่นเต้นน่าสนุกสำหรับทุกคนมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรารู้กันเลยนะคะ เพราะว่าเห็นน้องๆหลาย ๆ คนบอกว่าพี่หนูอยากเป็นอย่างพี่อยากเป็นสตรีมเมอร์อยาก cast เกม อยากทำ YouTube เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะน่าสนุกเหมือนที่ทุกคนคิดไหมนะคะ ก่อนอื่นเลยเราเปิดคอมมาเราก็ต้องเปิดโปรแกรมที่เราใช้ทั้งหมดในการ stream นะคะ ก็ถ้าใครอยากดูโปรแกรมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยววิวจะมาทำให้ดูนะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็ตอนนี้มันมีหลายโปรแกรมแล้วนะคะ ที่เราอ่ะจะเอามาใช้ในการ stream stream เสร็จแล้วทุกคนแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาอยู่บ้านชอบใส่ชุดสบายๆแบบนี้ เพราะว่าอากาศร้อนมาก แถมยังต้องกักตัวอยู่บ้านอยู่แต่ห้องอีก แต่ว่าทำไมเราจะ happy ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าความสุขอะเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ แล้วก็รอบตัวเราเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้วิวจะมาสั่งไอศครีม Tickle Pink นะคะ ซึ่งเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งน่ารักมาก ที่เกิดจากการรวมตัวของ Food Panda กับ Gus Damn Good นะคะ เพื่อสร้างความสดใสและก็ความสดชื่นให้วิวในวันนี้ ก็เข้าไปสั่งได้ใน Food Panda นะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า Food Panda นะคะ ไม่ได้มีไว้แค่สั่งอาหารเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งของกินของใช้ก็สามารถสั่งผ่าน Food Panda ได้เช่นกันนะคะ แถมยังส่งไวด้วย ยี่สิบห้า นาทีส่งตรงถึงหน้าบ้านทุกคนเลย พูดแล้วก็เดี๋ยวเราไปสั่งไอศครีมมากินกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลา เพราะว่าตอนนี้อยากกินอะไรก็ไม่รู้ หิวหิวตลอดเวลาเลย ค่ะ อะไรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูลงไปรับค่ะ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ Food Panda มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเอาไอศครีมพร้อมกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยากกินมาก ตอนนี้เรากำลังจะลงไปเอาไอศครีมนะคะ
สองร้อยสามสิบสี่บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอนแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ไอศครีมมาแล้วทุกคนวิวสั่งมาสองชิ้นสองกล่องนะคะ อีกกล่องหนึ่งอยู่ในช่องฟิตก็นี่เลย Tickle Pink นะคะ เปิดออกมาแวบนี่สีชมพู น่ากินมากๆเลย ข้างในเขามีช้อนมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย อร่อย อร่อยแบบอร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ ไม่อร่อยคือแบบมาตบอยู่ได้เลย อร่อยมากๆ อร่อยมากๆค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ใส่โค้ดส่วนลดนะคะ บี ซี Mart หนึ่งร้อย นะคะ เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย เมื่อซื้อของกินของใช้ครบ สามร้อย บาทขึ้นไป โอ้โห ลดต้อง หนึ่งร้อย เลยนะทุกคน ส่วนลูกค้าปัจจุบันนะคะ ก็มีโค้ดให้เช่นกันนะคะ ใส่โค้ดนะคะ บี ซี Mart หกสิบ เพื่อรับส่วนลด หกสิบ บาทนะคะ เมื่อซื้อของกินของใช้นะคะ ครบ สามร้อย บาทเช่นกันนะคะ โค้ดมีจำนวนจำกัดนะ ต่อวันนะทุกคนก็สามารถใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ อย่าลืมกดส่วนลดกันด้วยนะ เมื่อซื้อครบนะคะ เฉพาะที่ Panda Mart และ Food Panda เท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่เล่น ไลน์ นะคะ พิเศษเลยวันนี้นะคะ ทาง Food Panda นะคะ เขามี ไลน์ Official Account แล้ว ซึ่งถ้าเพิ่มเพื่อนตอนนี้นะคะ รับฟรีสติกเกอร์ไปเลย โหลดฟรีสติกเกอร์สุดน่ารักไปเลย สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลย แล้วเดี๋ยววิวนะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้สำหรับกดเข้าไปดาวน์โหลดหรือว่าไปเพิ่มเพื่อนนะคะ ไว้ใน description นะคะ อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะ เพราะว่าหมดเขตวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะ เสร็จแล้วก็นอนดูหนังต่อนะคะ ก็ตรงนี้เป็นมุมโปรดวิวเลย เพราะว่าวิวจะเอาตุ๊กตาหลายๆตัวนะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเวลาว่างนะคะ วิว stream เสร็จหรือว่าไม่มีอะไรทำวิวก็จะมานั่งว่านอนดูหนังตรงนี้เลยเป็นมุมโปรดเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าถึงไม่ใช่ช่วงกักตัวแบบโควิดแบบนี้วิวก็อยู่แต่ห้องนะคะ วิวอะสั่ง foodpanda มาแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกคน ก็เวลาว่างนะคะทุกคนเราก็จะมานั่งไลฟ์สดใน ไอ จี หรือว่าในเพจอะไรเงี้ย แต่ก็นานๆทีนะที่จะมานั่งไลฟ์ ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่ พี่กินอะไรอุ๊ช่วงนี้พี่บ้าข้าวผัดแหนมทุกคน พี่กินทุกวันเลย แล้วก็คือพี่บ้าเป็นช่วงๆข้าวผัดแหนมเออล่าสุดกินข้าวมันไก่ติดต่อกันประมาณ แปดเก้า วันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนไปอัดคลิปก่อน โอเค โอเค
ก็นี่เลยเดี๋ยววันนี้จะมาบอกทุกคนนะคะ คร่าวๆนะ อาจจะไม่ได้บอกการตั้งค่าทุกอย่างนะคะ โปรแกรมที่ใช้เล่นเกมนะคะ นี่เลยเป็นโปรแกรม แอล ดี Player นะ คือปกติเมื่อก่อนใช้ BlueStack อ่ะยังมีอยู่ในหน้าจอ นี่ใครๆก็น่าจะรู้จัก BlueStack นะคะ ตรงนี้เลยที่คลิกอยู่นี้นะ คือวิวใช้แล้วมันกระตุก คือวิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคอมวิวกากหรืออะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ แอล ดี คือความต่างของ BlueStack กับ แอล ดี ก็คือ BlueStack อ่ะมันจะทำให้เวลาเรา
งัดเป้าอะเล็งหัวอะไรอย่างเงี้ยง่ายมันจะลื่นกว่านะคะแต่ แอล ดี มันจะไม่ลื่นเท่าแต่ แอล ดี อะเมาส์จะไม่ค่อยหลอนซึ่งวิวอะไม่ได้เน้นยิงหัวอยู่แล้ววิวชอบเล่น snipe อะไรเงี้ยก็เลยมาลองใช้ แอล ดี นะคะก็นี่ก็ปกติก็ช่วงเนี้ยคือเปลี่ยนมาใช้ แอล ดี ประมาณเอ่อ สองสาม เดือนแล้วล่ะก็รู้สึกว่าโอเคนะมันไม่ได้แบบว่าหนักมากเกินไปเพราะว่ารู้สึกเหมือน BlueStacks เขาจะกินแรมพอสมควรนะคะก็ตอนนี้ที่ใช้เล่นนะคะก็จะเป็น แอล ดี นั่นเองแล้วเรามาดูกันที่โปรแกรมที่ใช้ยิง stream ดีกว่าโปรแกรมที่ใช้ยิง stream นะคะนี่ Streamlabs เออ โอ บี เอส Streamlabs นะคะคือมันจะมีอยู่หลายโปรแกรมเหมือนกันนะมี XSplit เอ่อ โอ บี เอส อ่าแต่ว่าที่วิวใช้ก็คือ Streamlabs นะคะรู้สึกว่าเมื่อก่อนน่ะใช้ โอ บี เอส เลยแบบที่มันแบบธรรมดาธรรมดาแต่รู้สึกว่าคือจำไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมถึงเปลี่ยนแต่พอมาใช้อันเนี้ยเออก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันใช้ง่ายนี่แหละค่ะเปลี่ยนมาใช้นี้ก็นานแล้วเหมือนกันเพราะว่าปีแรกมันจะใช้ โอ บี เอส ธรรมดาแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ในประมาณปีกว่าสองปีแล้วแล้วก็มีการตั้งค่าอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ได้เจาะลึกนะคะเดี๋ยวมาดูกันที่ทุกคนสงสัยนะคะก็คือนี่เลยเวลาที่เราใช้แอปหน้าเด็กอะเราใช้โปรแกรมอะไรเออแอปหน้าเด็กนะคะวิวใช้อันนี้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะนี่เป็นโปรแกรม SnapCam นะคะนี่เขาก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบนี่ก็เป็นหน้าเด็กแล้วเห็นไหมคือมันจะเชื่อมกันนะก็ประมาณนี้นะคะที่ใช้อยู่แล้วก็นี่ข้างหลังทุกคนเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมที่วิวใช้เป็น green นะเดี๋ยววิวจะเปิดให้ดูนะคะว่าที่พูดถึง green screen คืออะไรจะมาอธิบายเรื่อง green screen ให้คนดูเดี๋ยวหาก่อนกล้องอยู่ไหนอันนี้อันนี้กล้องโอเคมันจะเป็นแบบนี้คือการใช้ green screen นะคะ green screen นะคะที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะคะก็คือผ้าเขียวนั่นเองคือจริงๆอ่ะเขามีให้เลือกหลายสีอันนี้นะทุกคนดูอันที่สองตรงนี้ที่เมาส์ชี้อยู่นะคะคือจริงๆอ่ะมันใช้ได้หลายอันนะแต่ว่าวิวอ่ะใช้ chroma key วิวอ่านว่า chroma key นะอ่ะเดี๋ยวเราลองปิดตาตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมมันเป็นสีเขียวคือจริงๆอ่ะฉากหลังก็จะเป็นห้องปกติเลยเดี๋ยวให้ดูก่อนประมาณนี้นะคะเป็นหน้าเด็กโอเคอ่ะแล้วเราพอเราเปิดปุ๊บมันก็จะตัดให้คือการที่เราตัด green อย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันประหยัดพื้นที่รอบๆเราอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยคือมันจะได้เห็นเกมมากขึ้นอ่ะลองเปรียบเทียบกันดูตรงนี้ก็คือจะหายไปเลยเกมก็จะไม่เห็นถ้าเราไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากรู้อะไรละเอียดมากกว่านี้นะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะคือมันเป็นอะไรที่ basic มากๆก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็ก็นั่นแหละถ้าสมมติว่ามีคนที่อยากรู้เรื่องเอ่อการตั้งค่าเกม BlueStacks อะไรยังไงหรือว่าการตั้งค่า stream หรือการทำ YouTube อะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะรวมไว้ให้ในคลิปเดียวคลิปหน้าเลยถ้าใครสนใจนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีในทุกๆวันนะคะบ๊ายบาย